สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซัดติดแบงค์นะครับวันนี้มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันเยอะเลยนะครับเลือกมาฝากแฟนๆกันทั้งหมด2คู่นะครับคู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบ16ทีมสุดท้ายนัด2นะครับเป็นเกมระหว่าง บาเยิร์นมิวนิกนะครับวันนี้เจอกับซัลซ์บวร์กคู่นี้นัดแรกเสมอกันมา1-1นะครับในบ้านของซัลซ์บวร์กนะครับวันนี้เสือใต้มีข่าวดีนะครับจะได้ลูก้าเอนองเดสนะครับพ้นโทษแบนกลับมานะครับหลังจากที่เกมเมื่อ สุปดาห์ที่ผ่านมานะครับกับโรเซนเอนองเดสไม่ได้ลงสนามนะครับเนื่องจากติดโทษแบนนะครับวันนี้ <coughs> เป็นฟุตบอลทั่วยุโรปสามารถที่จะกลับมาช่วยทีมได้นะครับอีกคนหนึ่งก็คือลอยซาเน่นะครับวันนี้จะกลับลงสนามเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันนะครับโดยแนวรุกก็จะมีซาเน่โทมัสมุลเลอร์นะครับแล้วก็มีแชสนาบรีส่วนหน้าเป้านั้นเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับโดยที่วันนี้ขาดเพียงตำแหน่งเดียวคือผู้รักษาประตูมานูเอล นอยเออร์นะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับวันนี้ต้องใช้สเวนอุไลลงเฝ้าเสานะครับส่วนซันบวกนั้นมาเต็มทัพนะครับคู่หน้าเป็นมาริสเคียกาดจับคู่กับคาริมอเดเยมี่แน่นอนชื่อชั้นกระดูกบอลอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ผมว่าเรทที่เปิดมาค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับวันนี้เชื่อว่าซันบวกน่าจะสู้ได้ดีนะครับแล้วก็ไม่น่าแพ้ขาดเกิน 1ประตูนะครับดังนั้นวันนี้อยู่รองซัลซ์บวร์กไปนะครับมองว่าซันบวกสู้ได้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นเกมระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้นัดแรกลิเวอร์พูลบุกไปชนะอินเตอร์ถึงซานซิโร่มา2-0นะครับวันนั้นลูกเกมสูสีนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลนั้น อาศัยทีเด็ดทีขาดที่ดีกว่าบุกไปชนะมาได้นะครับเจอกันวันนี้กลับมาเล่นในแอนฟิลด์แน่นอนลิเวอร์พูลก็ยังดูได้เปรียบนะครับสภาพทีมก็เดิมๆเลยนะครับวันนี้เจอมาติปอาจจะลงสนามไม่ได้นะครับหลังจากที่เกมกับเวสต์แฮมไม่ได้เล่นเนื่องจากป่วยนะครับวันนี้ถ้า ไม่สามารถที่จะ กลับมาเรียกความฟิตได้เต็มร้อยก็คาดว่าวันนี้เป็น คาดว่าวันนี้นะครับก็จะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้จะจับคู่กับเฟอร์กินฟานไดเช่นเดิมนะครับโดยที่สามตัวรุกก็จะเป็นหลุยส์ดีอาร์สนะครับ ซาดิโอมาโมซาร่าแล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับเล่นเป็นสามประสานเช่นเดิมนะครับก็ถือว่าลิเวอร์พูลวันนี้ก็ถือว่าอยู่ใน ทีมที่ค่อนข้างพร้อมพอสมควรนะครับส่วนอินเตอร์มิลานวันนี้จัดชุดใหญ่เลยนะครับได้นิโคโลบาเรล่านะครับกลับมาช่วยทีมได้นะครับโดยจะเล่นในแดนกลางร่วมกับมาเซโลโบโซวิชฮาคานสนาโนกลูนะครับรวมถึงอีวานปริสิตนะครับคู่หน้าเป็นลอตาโรมาติเนสและก็เอดินเชโก้นะครับคู่นี้ อินเตอร์ไม่มีทางเลือกนะครับต้องบุกมาชนะ 3-0 4-1 นะครับเพื่อที่จะแซงเข้ารอบนะครับเนื่องจากว่าไม่มีกฎ away goal แล้วนะครับดังนั้นดูแล้วไม่ง่ายนะครับลิเวอร์พูลนั้นได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับตัวเล่นก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับบวกกับอินเตอร์มิลานฟอร์มช่วงหลังผมว่าแกว่งๆแม้ว่านัดล่าสุดจะชนะคู่แข่งมาขาดลอยก็ตามแต่วันนี้เจอกับลิเวอร์พูลและก็เล่นในแอนฟิลด์ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าดีกว่าน่าจะบดเก็บชัยชนะได้ไม่ยากเชียร์ลิเวอร์พูลไปนะครับฝากไว้2คู่วันนี้นะครับลองซันบวกแล้วก็เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ